สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ เราพาทุกคนมาที่ คลองหรูดคลองน้ำใสนะครับ ก็พาทุกคนมา ลงกันที่ท่าเรือแหลมส้อมคายักนะครับ บรรยากาศวันนี้สบายมากครับ เราจะไปกันที่ท่าน้ำพุดนะครับ ก่อนอื่นต้องใส่เสื้อชูชีพ ใส่เปน้ำนะครับ ถ้ามีโทรศัพท์มือถือก็แนะนำให้ใส่ถุงกันน้ำให้เรียบร้อยนะครับ หากเกิดอุบัติเหตุจะได้ safety first ไว้ก่อนนะครับ วันนี้เราจะไปตามรอยนะครับ Jurassic World Rebirth นะครับ ตามรอยภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดที่มาถ่ายทำที่ คลองหรูดคลองน้ำใสนะครับ เป็นฉากหนึ่ง และจริงๆแล้วเราจะบอกว่าคลองหรูดคลองน้ำใสนะครับ แบ่งเป็น 5 โซนนะครับ เดี๋ยวจะพามาให้แลทุกโซนครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โซนที่ 3 นะครับ เป็นโซนที่ว่าเป็นป่าเกาะ เป็นเกาะหินนะครับ แล้วก็เริ่มจะมีบัวต่างๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าโซนที่ 4 ก็เป็นโซนหนึ่งที่มีความแตกต่างหลากหลายนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ เราให้ทุกคนพามาแลน้ำใสมากครับ นี่ครับเป็นบัวมั่ง เป็นต้นจิกมั่ง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็มีนกนะครับ กาน้ำเอย นกเป็ดน้ำเอย จะอยู่บริเวณนี้ครับ ส่วนนี้ครับจะเป็นทางเข้าโซนที่ 4 นะครับ ก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียม 20 บาทสำหรับคนไทย 50 บาทสำหรับต่างชาตินะครับ ก็จะมีการเก็บโดยป้ายชุมชนแหลมส้อมนะครับ หลังจากนั้นก็จะพายเรือนะครับ เข้าอุโมงค์ เย็นมากครับ อากาศตรงนี้ไม่ว่าร้อนแค่ไหนข้างในเย็นมาก แล้วก็ตอนนี้เรามาที่โซนที่ 4 นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นห้องที่รับรองแขก ผู้มาเยือนทั่วโลกเลยนะครับ ก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ จอดเรือพายเรือ มาเล่นตรงนี้ได้ น้ำใสครับ แนะนำให้มาช่วงเช้าๆ ไม่มีคน น้ำใสจริงๆ แล้วก็ มีปลาด้วย น้ำก็ไม่ลึกนะครับ ทุกๆคนสามารถลงมาเล่นได้เนี่ยครับ ให้แลเลย ใสวิ้งเลยครับ สวยงามมาก ส่วนสำหรับใครนะครับที่ต้องการไปในโซนที่ 5 ก็พายเรือผ่านโซนที่ 4 ไปได้นะครับ โซนที่ 5 เป็นโซนสุดท้ายของคลองหรูดคลองน้ำใส นะครับ เราจะพาทุกๆคนมาครับ ตรงนี้เลยครับเป็นตาน้ำผุด ที่เป็นต้นกำเนิดนะครับของคลองหรูดคลองน้ำใสนะครับ นี่คือต้นที่มาของคลองน้ำใสเลยครับใสจริงๆเป็นตาน้ำข้างหลังเป็นโพรง มีน้ำผุดออกมาตลอดนะครับ ตลอดทั้งปีเลย
ใช่ใช่ที่ลึกที่สุดเนี้ยน้ำจะดันออก
น้ำใสจริงๆครับ เดี๋ยวจะให้เลยนะครับ
แต่ไม่มีใครได้รู้ว่ามาจากภูเขาลูกไหน
นี่ครับ ดูมันไม่ลึกนะครับ แต่จริงๆลึกแล้วก็ให้เลยจากมุมบนนี่ครับใสจริงๆเลยทุกคนก็เล่นน้ำไม่ได้นะครับโซนนี้
จุดนี้และจุด
กับตอนนี้เราพายเรือลบมาโซนที่4ซึ่งเป็นโซนที่มีการถ่ายชาตินั่ง Jurassic World Rebirth นะครับ นี่ครับก็ไปเอ็กทาถ่ายรูปกันได้ครับ เรามีจุดถ่ายรูปซึ่งอบจกระบี่และอบตได้มารวมปักใบนะครับ เป็นจุด mark ไว้นะครับสำหรับใครอยากตามรอย Jurassic World Rebirth นะครับ นี่ครับ จะให้เห็นว่าใสจริงๆ ด้านหลังเห็นเป็นสีฟ้าใสมากครับ นี่เป็นจุดที่สี่ ซึ่งจะมีคนมาเล่นน้ำอยู่เต็มแต่น้ำก็ยังใสจริงๆครับ ก็ ร้อนๆมาคลายร้อนกันได้ครับโซนที่สี่ตรงนี้ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ พายเรือกลับกับนี่ครับ เป็นโซนที่ หน้าแน่นนิดหนึ่งครับสำหรับเรือ ก็นักท่องเที่ยวทยอยกันมาเรื่อยๆครับฝรั่งต่างชาติ ต่างๆก็พายเป็นมั่งไม่เป็นมั่งชนกันมั่ง ก็สนุกกับ สนุกกันอีกแบบหนึ่งไม่ อันตรายมากครับ หลังจากออกจากอุโมงค์ครับก็ ทุกๆคนจะเห็นว่าฟ้าใสสวยมากครับ
ถ้าไม่มีลมตกมั้ง
ตอนนี้เรามาถึงโซนที่2นะครับโซนนี้จะเป็นโซน แอ่งน้ำนะครับที่อยู่ก่อนถึงสันเขื่อนนะครับ จะมีต้นไม้ยืนต้นตายอยู่มั่งนะครับ วันนี้เราไม่ได้พายกันเองนะครับ ทุกคนก็มีบัง มาพายให้นะครับ เป็นการบริการแนะนำว่าถ้าใครพายไม่เป็นไม่กล้าพายบอกกับท่าเรือได้นะครับ ให้ เขาพายให้นะครับ วันนี้ก็เลยเบาแรงได้มีเวลาเก็บภาพนะครับ ตอนนี้มาถึง จริงๆแล้วโซนนี้คือโซนที่หนึ่งครับ นี่ ถึงเรือแล้วครับโซนที่หนึ่งคืออะไรคือโซนที่สามารถจะลงเล่นน้ำได้นะครับ เป็นโซนที่มาของ คลองรูดนะครับนี่ครับ คลองรูดรูดภาษาใต้นะครับภาษากลางเรียกว่าสไลด์นะก็เป็นการสไลด์ลงนะครับจะสั้นเคลื่อนลงมาเด็กๆสนุกเลยครับ เล่นน้ำกันเยอะมากวันนี้สำหรับใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้กับเล่มซ่อมขยักกับบริการดีครับ มาเลยครับตามเบอร์โทรที่อยู่นี่ครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ